อันนี้ใครครับเนี่ย ใครครับเนี่ย ใครเนี่ย ใครเนี่ย
น้าไงจำไม่ได้เหรอ
น้าชื่ออะไรเนี่ย
อ้วนไง
น้าอ้วนเหรอ
เออ
แล้วตัวไม่เห็นอ้วนเลยเนี่ย
อ้าวมันผอมแล้ว
อ้วนผอมแล้ว
เมื่อก่อนอ้วนเบลอ
เบลเลอร์เลยทักทายอ้วนหน่อยทักทายอ้วนหน่อย
เออ อ้าวหวัดดี สบายดีเนาะไอ้รอบที่แล้วถูกหวยไหมที่ซื้อไปอ่ะสี่ใบ น่าจะถูกใช่ไหม
ถูกกินนี่
เอ้ยถูกถูกลอตเตอรี่
แล้วนี่น้าขายอะไรเนี่ยน้าขายอะไร
น้าไม่ได้ขายนะกำลัง
ขายอะไร
survey
survey คืออะไร survey
survey ก็จะดูว่าสรรพคุณคืออะไรเผื่อจะดี
ตรวจสอบตัว อืม ตรวจจะดี
ก็จะได้บอกต่อ
อ่าเดี๋ยวยังไม่ได้กินเลย ยังไม่ได้ชิมเลย
ยังไม่ได้กินเลย กินแล้วหลับหรือกินแล้วตื่นยังไม่รู้เลย
อาจจะหลับก็ได้พี่
หลับกลางอากาศ
อ่าเซเว่นดีเซเว่นดี
โอเค
ของอ่า Best Power Asia
อืม
บริษัทเครือข่าย เดี๋ยวพี่ต้องลองนะพี่นะ ต้องลองต้องถามเสียดูนะ
อ่ามันมีมันมีสรรพคุณอะไรบ้างเนี่ย
เสีย โนนโนนต้องถามเสียเสียกินกี่แก้วแล้วครับเนี่ย
อุ้ยอย่าลุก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 
อย่าถอดนะอย่าเพิ่งถอดอย่าเพิ่งถอดพูดเลยครับเสียมันสรรพคุณดียังไง
อ่ะมันดียังไงบ้างท่านนี่เออเราจะได้บอกลูกค้าถูกเพราะมองไม่เห็น
ไอ้กาแฟเนี่ย
<laughs> แก่น้อยไปหน่อย
เป็นไงครับเสียลองบอกหน่อยสรรพคุณ
ถ้าถ้าอย่างนั้นบอกว่าแก่น้อย ผมก็คงจะแก่นิดนึง
เออ
นะเพราะผมเพิ่งเจ็ดสิบเอง
อ๋อโอเคแข็งแรงโอ้แสดง
นะเพิ่งจะเจ็ดสิบเอง นะครับ
ดียังไงครับ
ว่ากินประจำใช่ไหม
จริงๆแล้ว ประจำครับประจำ
โอ้มันมีสรรพคุณไงอ่ะ
อันนี้นะครับตัวเซเว่นดีตัวนี้นะครับจะเป็นกาแฟที่ผลิตจากกาแฟอาราบิก้า
อืม อาราบิก้าเอา
ล้วนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่ากาแฟดำหรือเปล่า
ไม่ฮะเป็นกาแฟที่เป็น mix
มีอ
นะครับแต่ว่าเป็น mix กับเอ่อเรื่องของเถาวัลย์เปรียง
ืม โอ
นะครับเถาวัลย์เปรียงซึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องของการปวดเมื่อยอยู่แล้วนะครับ
้ อ๋อ
แล้วก็มีเกากี้
เกากี
นะครับมีเกากี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเอ่อกระชายนะครับ มันมีอยู่นี้
อ๋อ
ในส่วนผสม
สรรพคุณเยอะแยะเลย
สรรพคุณจะเยอะแยะตรงหนึ่ง
อืม
นะครับแต่ระหว่างเดียวกันสิ่งที่เราอาจจะมีข้อห้ามนิดนึงนะครับว่าเซเว่นดีตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าเถาวัลย์เปรียงมีรสชาติขมมาก
อืม
นะครับ รสชาติของเขาเนี่ยมันขมแล้วจึงจึงเราจึงต้องผสมน้ำตาล
โอ้ใช้น้ำตาล
ซึ่งซึ่งมีน้ำตาลทรายแดง
ครับ
อ่าน้ำตาลแดงนะครับอยู่ในนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน
อ่า
ยังไม่ต้องกิน
โอเคโอเคโอเค
สำหรับตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้ยังไม่ต้องกิน เพราะเนื่องจากว่ามันมีน้ำตาล
อ่า อ่า
นะครับ แต่ว่าในส่วนของครีมเทียมนะครับได้จากถั่วขาวครับอ่าได้จากถั่วขาว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไม่มีสิทธิ์เรื่องของการเก็บสะสม
อื อเบาหวานก็กินได้กินให้มันน้อยหน่อย
นะครับ ก็กินน้อยไม่เป็นไร
อ่าไม่กินเลยก็ไม่ได้นะ การเป็นเบาหวานไม่ใช่ว่าห้ามกินน้ำตาล
ครับ อ่า
กินได้แต่กินในปริมาณที่เหมาะสม
ก็ ก็ผมเองเนี่ยนะครับ ผมเองเนี่ยนะครับ ตัวผมเองนะครับ
อ่า
ตอนที่ตรวจพบเจอน่ะ
เอา
หกร้อยเจ็ดสิบครับ
โอ้โห อยู่ได้ไง
ฮะ
เอาไปหาซื้อที่ไหนครับเนี่ยหาซื้อที่ไหน
อันนี้หาซื้อได้นะครับ ในเขตสะพานใหม่นะครับ
โอเค
ในเขตสะพานใหม่นี้หาซื้อได้ที่ตรงนี้เลยครับ
ร้าน ป้าวิมา
บ้าป้าวิมา
วิมาสังกพันธ์
อ่าวิมาสังกพันธ์นะครับ
อ่า ที่เดียวเหรอ
สามารถที่ มีที่เดียวครับสำหรับที่นี่
อ๋อ
นะครับ แถวแถวสะพานใหม่มีที่เดียว
อ๋อ ซอยห้าสอง
นะ
เข้ามาหน่อยหนึ่ง
ครับแถวห้าสิบสอง ครับ
บอกเบอร์หน่อยบอกเบอร์หน่อยบอกเบอร์หน่อยถามเบอร์ป้าจำได้ไหมน่ะเบอร์เบอร์โทร
เบอร์โทร เบอร์โทร ขอเบอร์โทรหน่อย
อืม
ตัวแทนเบอร์โทรเบอร์โทร
เบอร์โทรเบอร์โทรหน่อยมีไหมจำจำ
ศูนย์เก้าหก
เอาไหมเอาเอาเบอร์นะ
ศูนย์เก้าหกหนึ่งหกสามหกเก้าเก้าแปด
โอเคโอเค กินดี
กินดี
กิน
นะครับ
กินได้จะได้
ดี
ดีแน่นอน
ปิ๊งแบบนี้
เออได้ปิ๊
นะครับ
อ่า
ง
แต่ถ้าแต่ถ้า
เจ็ดแปดสิบกันแล้ว
หายปวดหายเมื่อย
จะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆหายป่วยหายเมื่อยจริง
อ่
ๆ นะครับ
อ่า
า
แล้วก็ประเภทที่ว่านอนติดเตียงแล้วลุกขึ้นมาเดินได้
อืม
ต้องอันนี้
ต้องกินคู่กันกับตัวนี้
คู่กัน
ตัวนี้คืออะไร
นะครับ ตัวนี้เป็นเป็นตัวสมุนไพรตัวหนึ่งที่
สมุนไพร
แคปซูลสมุนไพร
เป็นแคปซูล
อืม
นะครับ
โอ้โหสุดยอดเลย
สรรพคุณ
ฮะสรรพคุณตัวนี้นะครับ
เนี่ย
มันจะช่วยอันดับแรกเลยช่วยเรื่องของระบบเลือด
อ๋อ ดีท็อก
ระบบเลือด ไม่ใช่ดีท็อกครับ
อ๋อ
ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น
อ๋อเลือดลม เลือดลม
อ่าเลือดลมได้ดีขึ้น
อื
แล้วก็
ม
อ่ามีส่วนผสมที่เป็นหอยนางรม
หอยนางรมอ๋อ
นะครับแล้วก็มีส่วนผสมที่มีนะมันจะช่วยเรื่องฮอร์โมนต่างๆ เ
อ่ะ
อ๋อ
พราะฉะนั้นมันจะเพิ่ม
ไม่จะไปทำกับข้าวยังไม่เสร็จ
เอาเอายังไม่เสร็จเหรอ
เรื่องของข้อ
เออ
ไขข้อกระดูกต่างๆ
เอาเอาลาเลยลาเลยถ้างั้น
คนที่
ลาเลย
นิ้วล็อกคนที่
อยากจะซื้อก็โทรถามป้าแล้วกัน
อ่าปวดเมื่อยตามข้อตามเข่าไม่ต้องผ่าครับ
จ้ะเนี่ยนะ อ่าถ้าจะซื้อ
เออ
ถ้ามากินตัวนี้
โทรหา ป้าวิมา
รับรองได้ นะครับ
สังกพันธ์
สี่
บอกไปแล้ว
รับรองได้
อืม
คนทำกับข้าวก็ยังลากมาอีก เมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย แกงไก่ โอเค